เจ้าชมพูสวน เสียงร้อง ติ๊ด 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 เสียงเล็กๆกังวานมาจากมุมหนึ่งในสวน แน่นอนเจ้าของเสียงนี้คงเป็นใครไม่ได้ นอกจากเจ้าชมพูสวนตัวน้อย เจ้านี่ ตัวเล็ก เสียงดัง บินเร็ว เราเริ่มมองหาเจ้านกน้อย และแล้วเราก็เจอเจ้าของเสียง เป็นชมพูสวนวัยหนุ่ม สีสันสดใส แอบอยู่ในพุ่มไม้ เจ้าหนุ่มน้อยตัวนี้ เชื่องกว่าชมพูสวนทั่วไป อาจเพราะเจอกันอยู่บ่อยครั้ง จนคุ้นเคยกัน เจ้าหนุ่มน้อยเลยแค่กระโดดไปมา เอียงคอ มองว่าเราทำอะไรกัน เห็นสีสวยๆอย่างนี้ ใช่ว่านกชมพูสวนจะสวยไปซะทุกตัวนะคะ นกชมพูสวนจะมีสีแดงพาดตลอดแนวหลัง เฉพาะนกที่เป็นตัวผู้ค่ะ ถ้าเป็นนกตัวเมียแล้วละก็ สีจะออกตุนๆเป็นสีน้ำตาลปนเทาทั้งตัว มีแต้มสีแดงแค่ตรงช่วงโคนหางเท่านั้น เวลาไปถ่ายเจ้าตัวนี้ต้องโฟกัสกล้องให้ดี และกดชัตเตอร์ให้ไว เพื่อให้ได้รูปที่มีโฟกัส เพราะมันมีบุคลิกลุกหลิก อยู่ไม่นิ่ง เกาะแป๊บเดียว บินไปบินมาอย่างไว ชอบตรงสีสันสะดุดตา สวยงามค่ะ